ก็สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา test damage นะครับ ระหว่าง Talisman สี่สิบ กับ ห้าสิบ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าหลายคนก็สงสัยเนาะว่าไหนดีกว่ากัน โดยที่ Hunter ของผมนั้นเป็นตัว เล่นสาย เจาะเกราะหรือสาย pen นะครับ ว่า สี่สิบ ห้าสิบ อันไหนจะแรงกว่าการรีด ดี พี เอส ได้ดีกว่านะครับ base การใส่เครื่อง อุปกรณ์ก็คือ base ที่ตัวผมนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไป ดูเป็นแนวทางได้นะครับว่าเอออันไหนดีกว่ากันนะครับ โดยที่ผม test ไปในไลฟ์นะครับที่ผ่านมานะ ก็ลองไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เอ ดี สองค่ารวมกัน ห้าร้อยสิบสอง พอเพียงพอไหมจะใส่ทาริสห้าสิบ พอครับ ห้าร้อย ผมว่าพอแล้วนะสำหรับ Hunter อีกรอบนะ อีกรอบตีงูแล้วกันนะตีงูเนี่ยง่ายดีเครียดคิดเยอะ ตีอยู่ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมจดผมต้องจดนะ เฮ้ยเจอพอดีจ้ะ คืนนี้มีให้รุ้นจัดไปครับผมใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไลค์แชร์ตามด้วยผมจดก่อนนะ สักหนึ่งนาทีนะสักหนึ่งนาที <coughs> อ่าสักเท่าไหร่เมื่อกี้มันแสนสองนี่หว่าอันนี้มันแสนสามไป แกว่งนะ เหมือนใช้ Focus Shot แล้ว มันจะลดเลยเนาะตัวผมอะ เนาะ เออ เพราะว่าผมมันตีเร็วเกินไง อ่ะสักแสนสองห้าแล้วกันนะ ทาริสห้าสิบนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูทาริสทาริสสี่สิบผม test ดู ประมาณนี้แล้วกัน เกลียดละ อืม ลุยต่อครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอืมผมคือ เอ่อ Ticc Ticc นะเซิร์ฟ Ayothaya นะครับชื่อ Ticc มาพูดคุยกันได้นะครับทำยังไงให้ตัวละคร drop การ์ดน้อยลงครับไม่มีที่เก็บแล้วโอ้โหแม่ มันจะเกินไปอะเด้ อืม สืบทอด ถ้ามันมันแรงกว่าห้าสิบนี่ผมหมายนะ ถ้า <laughs> มันแรงกว่าห้าสิบผมหมายนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว กดยังไงอ๋อต้องไปบวก นี่ แปดหมื่นแปดจัดไป รวยอยู่แล้วไม่ต้องกลัว Damage ผมหน้าเป็นหมื่นเลย นี่ damage ผมหมื่นหนึ่งเลยเห็นปะ แต่แล้วผมเอาจริงผมไม่สนใจค่านี้อย่างที่บอก เจาะเกราะผมลดไปเท่าไหร่เจาะเกราะผมลดสิบสามเปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าว่าไหวไหม ว่าไหวไหม ว่าไหวไหม ถอดการ์ดอ่ะถอดการ์ดด้วยอ่ะ อันนี้บอกว่าอ่ะวิตาต้านะหนึ่งพันเพชรแดง ยิ่งน้อยๆอยู่ยิ่งน้อยๆอยู่ตอนนี้ยิ่งน้อยๆอยู่ไป ถอดให้ดู ใส่ เสียบการ์ด ยืนยันครบแล้วนะครบแล้ว ตรงตรงรุ่นนะตรงรุ่น ไปดู test ตัวเมื่อกี้เท่าไหร่แสนสองห้าพัน เออทำยังไงเอ่อ เอ เอส พี ดี ของพี่เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ครับแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ สามร้อยเจ็ดสิบบวกกับสี่ร้อยยี่สิบสาม แปดร้อยนะเกือบเกือบแปดร้อยแหละเดี๋ยวใส่ concentration ไปก็แปดร้อยพอดี การ์ดที่แลกจากร้อยชั้นเลือกการ์ดได้ใช่ไหมครับเลือกได้ครับเลือกได้ครับ มาเลยนะเนี่ยมาเลยนะปึ๊บ อืม เหมือนจะพอกันปะเมื่อเบาลงเห็นปะเบาลงเห็นไหมครับชัดๆเลยเหลือ สองหมื่นสี่พัน เมื่อกี้ผมเท่าไหร่ สองหมื่นแปดพัน เชื่อยังเชื่อยังครับ เบาลง ดี พี เอส ผมเหลือเท่าไหร่เนี่ยแสนสองเองเห็นเปล่า ฉะนั้นเจาะทำได้ทำไปเลยครับผมบอกคือผมบอกที่ผมเคย notepad ไปเมื่อกี้ ที่ผมสรุปไปอ่ะเขียนให้ดูเมื่อกี้ว่าเจาะกับคีต่างกันไงเจาะร้อยเป็นยังไงเจาะเกินร้อยเป็นยังไงอ่ะ เห็นไหมฮะโหเหลือแสนหนึ่งอ่ะ เห็นยังครับฉะนั้นคือคือเอาจริงอ่ะคนส่วนใหญ่อ่ะในในเวลาเล่นเกมเนี่ย คนส่วนใหญ่แม่งมองที่อะไรแม่งมองที่ค่านี้อย่างเดียว มองที่ค่า P attack ผมแบบ อืมอ่ะแล้วแต่แล้วแต่นะครับแล้วแต่คือมันมองได้ครับค่าเนี้ยแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด ใช่มันไม่ใช่ทั้งหมดผมถึงบอกไงว่ามันต้องดูไส้ในต้องดูอะไรบ้างไส้ในหลักๆสองค่าที่ผมบอกเลยก็คือ P-pen กับ เอส พี ดี ซึ่งสองค่านี้มันอยู่ในรายละเอียด มันอยู่ในรายละเอียดมันไม่อยู่ใน status พื้นฐานมันไม่เห็น พอมันไม่เห็นเราจะไปบอกว่าเฮ้ยกูเจาะร้อยกู เอส พี ดี แปดร้อยนะเว้ยแต่ damage แปดพัน กับอีกคนนึง damage หมื่นห้าพันมันอาจจะไปเอา damage หมื่นห้าพันแต่ เอส พี ดี แบบสี่ร้อยอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่รู้ใต้ในไง เออคนส่วนใหญ่แม่งแบบ นะคนส่วนใหญ่แบบ เนี่ยลดลดไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ผมแสนสองนะนี่ตอนนี้เหลือแสนห้าเองนะแสนหนึ่งพันแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะ Talisman สี่สิบ นะครับ ลดไป หมื่น ดี พี เอส นะหมื่น หมื่นหมื่นต่อวินะหมื่นต่อวิ คือตีงูไม่ตายแล้วตอนนี้ ก็ตายอยู่ดีแหละโอเคแต่มัน มันมันจะตี ตายช้าลงนะ ตาม ที่เห็นเลยครับของสำหรับตัวผมนะ Talisman ห้าสิบ เหมือนจะดีกว่านะรีด ดี พี เอส ได้เยอะกว่า Talis สี่สิบ นะครับ ยังไงถ้า เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมไลฟ์ที่ Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ